ขอเจริญพร ท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้อาตมาภาพ พระอำนาจมหาวิริโย เลขานุการเจ้าคณะตำบลบางหลวง วัดกอไผ่ อำเภอบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จะนำท่านชมสถานที่ของวัดกอไผ่แห่งนี้ ซึ่งวัดกอไผ่แห่งนี้ มีอายุนาน มากคือ อยู่ราวๆที่สามร้อยกว่าปี ตามที่ วิสุงคารสีมานั้น อยู่ที่พศสองพันกว่ากว่า สองพันสามร้อยกว่ากว่า ซึ่งในวัดนี้ก็มีสถานที่ก็คือ พระอุโบสถหลังนี้ ซึ่งเป็นอุโบสถเก่าแก่ ซึ่งพระประธานนั้น ใหญ่มาก เรียกว่าในเขตนี้ ไม่มีที่ไหนจะใหญ่เท่า รวมทั้งด้านหน้าพระอุโบสถนี้ก็คือ พระมหาเจดีย์ ที่มีอายุ ปลายสมัย กรุงศรีอยุธยา ซึ่งเจดีย์นี้ มีอายุอยู่ในราว ปลายสมัยกรุงศรีอยุธยาก่อนที่จะเสีย ซึ่งก็ยังมีอายุยืนยาวอยู่จนปัจจุบันนี้ ส่วนศาลาการประอ่า ซึ่งนี้ มีอายุ ซึ่งได้รับการบูรณะใหม่หลังเดิมนั้น มี เพียงนิดเดียว ได้บูรณะใหม่ปัจจุบันนี้มีเสา อยู่อ่าอยู่มีเนื้อที่อยู่ที่ประมาณไร่เศษ
ก็เป็นรถวัดนะครับ คือมณฑปหลวงพ่อนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกัน
ที่สร้างวัด ที่เห็นอยู่ด้านซ้ายมือ นั่นคือหลวงพ่อฟักซึ่งเป็นผู้องค์ก่อตั้ง วัด มาแต่เริ่มแรกเป็นเจ้าวาดองค์แรกของวัด แล้วมาก็ต่อมาก็คือหลวงพ่อฟัก องค์นี้ก็ถือว่าเป็นเป็นผู้มี มีบุญญาธิการรูปหนึ่งคือเป็นผู้ที่ ชาวบ้านเคารพนับถือมาก และ องค์หนึ่งก็คือหลวงพ่อบุตรอยู่ด้านหลังโน้น หลวงพ่อบุตรนั้นก็หลังจากเป็นเจ้าอาวาสที่นี่แล้วก็ได้ไปสร้างวัดอีกวัดหนึ่งก็คือวัดกอไผ่วัดอัมพวา
อันนี้เป็นรอยพระบาทเก่านะครับจำลองมาจากวัดพระพุทธบาทนะครับ
บูรณะมาใหม่ทั้งหมด เดิมนั้นมณฑปหลังนี้จมน้ำอยู่ด้านล่าง ได้ยกขึ้นมาสูงเมื่อปีที่แล้วคือปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด แต่ตอนนี้ก็ยังบูรณะไม่เสร็จ เพราะว่า
อันนี้เป็นบริเวณโดยรอบนะครับที่ได้ต่อเติมไปนะครับ อันนี้เป็นกุฏิสงฆ์นะครับ จะมีความยาวนะครับ พระจำพรรษาอยู่เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้มีอยู่สิบรูป
อาจารย์ ครับ
มีกุฏิทั้งหมดสิบหกหลัง
ดูนะครับว่ายาวเลยนะครับ
สองแถว
เป็นสองแถว อันนี้เป็นท่าน้ำวัดนะครับ จะดูนะครับว่ามีแพไว้สำหรับมีเป็นพิธีกรรม อย่างเช่นว่าลอยกระทงหรือปล่อย
แข่งเรือ
ปล่อยปลาใช่ไหมครับ อาจารย์
ให้อาหารปลาแล้วก็แข่งเรือ เมื่อหน้าสงกรานต์หน้าเทศกาลมีการแข่งเรือที่หน้าวัดนี้ด้วย สนใจศรัทธาญาติโยมสนใจที่จะมาร่วมการกุศลในการบูรณะมณฑปนั้นก็ติดต่อที่อาตมาโดยตรงหรือว่าที่เจ้าวาดคือพระประหลัดวิชิตสิริปัญโย ซึ่งเป็นเจ้าคณะตำบลบางหลวง
เบอร์โทรศัพท์อะไรครับ
เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า เก้า หนึ่ง สอง
อันนี้เป็นเบอร์ใครครับ
เป็นเบอร์ผมเองครับ
และเบอร์เจ้าวาดนะครับ
เบอร์เจ้าวาดจำไม่ได้
ครับนั้นมีอะไรอีกไหมครับ
อ่าไม่มีละฮะใครสนใจก็ก็เชิญร่วมบุญกันได้ทุกวันนะ ที่โทรเข้ามาบอกได้เลย เดี๋ยวจะติดต่อเจ้าวาดให้อีกทีหนึ่ง